กิจประเสริฐสวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็มีรถดีๆ โปรโมชั่นดีๆ มาแนะนำลูกค้านะคะ ที่เห็นอยู่นี้ก็จะเป็น ซี บี อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะคะ ด้วยเครื่องยนต์ หนึ่งร้อยห้าสิบ แล้วก็เป็นระบบโซ่นะคะ ในตัวของ ซี บี อาร์ รถ หนึ่งร้อยห้าสิบ นี้ ตัวนี้ก็จะมีความแข็งแรงนะคะ แล้วก็ประหยัดน้ำมันสามารถวิ่งได้ในระยะทางที่ไกลๆนะคะ ตัวนี้จะมีสมรรถนะที่สูงมากนะคะ มาพร้อมกับโปรดีๆ โปรปังๆนะคะ ในส่วนของลูกค้าที่ซื้อเงินผ่อนนะคะ ออกรถเงินผ่อน ทางร้านเรายังมีโปรโมชั่นดีๆ ช่วยดาว หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะคะ ในตัว ซี บี อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะคะ รีบๆหน่อยนะคะ เพราะว่าตอนนี้สินค้าเราเหลือจำนวนจำกัดแล้วนะคะ ในส่วนของ ซี บี อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ โปรแรงโปรปัง ซื้อเงินผ่อนทางร้านเรามีเงินช่วย หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะคะ ในส่วนของ เอ็ม เอส เอ็กซ์ ตอนนี้สินค้าเราหมดแล้วนะคะ พร้อมด้วยโปรโมชั่นในตัวของ เอ็ม เอส เอ็กซ์ นะคะ แล้วอย่าลืมนะคะ คิดถึงรถ คิดถึงเรา คิดถึงกิจประเสริฐนะคะ สวัสดีค่ะ